คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมดราม่าในวงการบันเทิงไทย ถึงลุกลาม จนกระทบธุรกิจจริงจังขนาดไหน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนฉ่าเมื่อ ไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆ์บุตร เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังออกมาประกาศกร้าวแบบไม่ยอมทนอีกต่อไปหลังจากถูกคนใกล้ชิดของบอสเอวหวานพรีเซนเตอร์คนโปรดสร้างเรื่องวุ่นวายจนธุรกิจสะดุดหนัก และต้องยกเลิกสัญญาอย่างเร่งด่วน มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นบทเรียนใหญ่ ที่แสดงให้เห็นว่าการปั่นดราม่าออนไลน์ สามารถทำลายชื่อเสียงและยอดขายได้จริงๆ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ในวงการนี้อย่าผล หาดเลยนะเพราะเราจะอธิบายทุกอย่างให้ชัดเจนทีละขั้นตอน หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช บันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ กิจกรรมบันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองเก้าศูนย์เจ็ด สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ ไฮโซน้ำหวาน ประกาศไม่ยอมอีก ฟันธงคนสนิท บอสเอวหวาน สร้างข่าวลือธุรกิจวุ่นวายหนักจนต้องตัดสัญญาทันที เผยแพร่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีปรับปรุง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีโดย ผู้จัดการออนไลน์ เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อที่ทุกคนในวงการบันเทิง และธุรกิจกำลังพูดถึงกันอย่างคึกคักทันทีที่ ไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆ์บุตร เจ้าของแบรนด์ดังที่เรารู้จักกันดีออกมาเปิดใจแบบตรงไปตรงมาเธอชี้เป้าไปที่คนใกล้ชิดของบอสเอวหวาน พรีเซนเตอร์หลักของแบรนด์ ซึ่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความยุ่งเหยิง ที่ทำให้ทั้งภาพลักษณ์ และรายได้ของธุรกิจเธอเสียหายยับเยินสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งติดตามข่าวบันเทิงลองนึกภาพดูสิว่าการมีพรีเซนเตอร์ดังๆมาช่วยขายของมันช่วยดันยอดขายพุ่งได้ขนาดไหนแต่ถ้าดราม่ามาแทรกก็เหมือนรถไฟตกรางทัด งักขบวนเลยล่ะ จากข้อมูลวงในที่เชื่อถือได้บอกว่าปัญหานี้จุดเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ที่บอสเอวหวาน มีกำหนดการไลฟ์ขายสินค้าในช่วงเทศกาลใหญ่ของเจนนี่ แต่ทีมผู้จัดการของบอสแจ้งมาว่าเธอไม่สะดวก เพราะกังวลเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังจากเพิ่งกลับมาจากทริปญี่ปุ่นไฮโซน้ำหวานก็เข้าใจสถานการณ์ดีและต้องหาทางออกด่วนๆ โดยดึงยูกิไหทองคำมาช่วยไลฟ์แทน ซึ่งปกติแล้วยูกิมีคิวหลักในไลฟ์ใหญ่ที่ไฮโซน้ำหวานวางแผนจัดร่วมกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปลายเดือนแต่คราวนี้ต้องเลื่อนมาช่วยก่อน และน่าสนใจยิ่งนัก เพราะยูกิกำลังจะ เอ ดับเบิลยู เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่อีกด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อไลฟ์นั้นเกิดขึ้นจริงมันกลับจุดชนวนดราม่าขึ้นในกลุ่มแฟนคลับ หรือที่เรียกว่าด้อมของบอสเอวหวานพวกเขาพอใจมาก เพราะเข้าใจผิดว่าทางแบรนด์ของไฮโซน้ำหวานจงใจผลักบอสออกไปแล้ว เอาใครก็ได้มาทดแทน จนเกิดการโจมตีด้วยคอมเมนต์ เชิงลบ ทั้งในไลฟ์สดและช่องทางโซเชียลอื่นๆ ซึ่งผลกระทบมันรุนแรงจริงๆและส่งผลให้ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ลดฮวบและยอดขายสะดุดไปเลยแต่ไฮโซน้ำหวานเลือกที่จะนิ่งเงียบมาตลอด ระยะเวลานั้นเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย แต่ที่นี่แหละคือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นไฮโซน้ำหวานเล่าว่าความวุ่นวายแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวหรอกแต่คนใกล้ชิดคนนี้แหละที่คอยก่อกวนมาตลอดหลายครั้งเช่นการยกเลิกคิวนาทีสุดท้ายในงานสำคัญอื่นๆอย่างเช่นโปรเจกต์คอนเสิร์ตใหญ่ที่เอเจนซี่ดังติดต่อจองห้างสรรพสินค้าครบถ้วนแล้วแต่สุดท้ายก็ยกเลิกก่อนวันงานแค่สามวันเท่านั้นการกระทำแบบนี้ทำให้แฟนคลับของบอสสับสนไปหมดและถูกชักนำไปในทางที่ผิดจนหันมาต่อต้านธุรกิจของไฮโซน้ำหวานทั้งที่จริงๆแล้วรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดมาจากการบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยคนใกล้ชิดคนเดียวนี้และยังมีการพูดจาในทางลบต่อเธออีกเพียบเช่นบอกว่าเธอตัดบอสออกจากงานเธอไม่ยืนยันสัญญาหรือเธอให้ยูกิขายของในราคาที่แพงกว่าบอสสร้างการเปรียบเทียบที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ลองคิดดูนะว่าการมีข่าวลือแบบนี้มันเหมือนกับการโยนระเบิดลงในบ่อน้ำที่กำลังสงบทุกอย่างพังทลายได้ในพริบตา คาดว่านี่คือเหตุผลที่ไฮโซน้ำหวานตัดสินใจออกมาเคลียร์ครั้งนี้เพราะเธออยากปกป้องยูกิและพีพีซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่เธอถึงกับประกาศตรงๆในไลฟ์ว่าอย่าลากน้องๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยน้องๆน่ารัก และมีของดีทั้งคู่แต่สำหรับสินค้าตัวนี้ยูกิคือตัวแทนหลักการขายผ่านพรีเซนเตอร์ใหม่ในราคาที่สูงกว่านิดหน่อยมันสมเหตุสมผลเพราะเป็นการเปิดตัวแบรนด์ครั้งแรกย่อมต้องตั้งราคาที่น่าดึงดูดที่สุดเพื่อดึงลูกค้าใหม่ๆเข้ามาและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามการปกป้องทีมงานใหม่มันแสดงให้เห็นถึงความเป็น นมอาชีพของเธอแต่ก็อาจถูกตีความว่าเธอเลือกข้างซึ่งนั่นแหละที่อาจจุดประกายความขัดแย้งได้ ล่าสุดนี้ไฮโซน้ำหวานได้ออกมาประกาศชัดเจนในไลฟ์ของตัวเองว่าเธอจะไม่ยอมปล่อยผ่านอีกแล้วหลังจากที่อดทนและเงียบมาตลอด เธอได้มอบหมายให้ทีมทนายความติดตามทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์ที่กล่าวหาเธอในทางที่ทำให้เสื่อมเสียหรือสร้างความเข้าใจผิดให้กับสาธารณชนโดยจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดไม่มีการยอมความเด็ดขาดเพื่อให้คนที่ก่อเรื่องเหล่านี้ได้รับบทเรียนว่าการสร้างข่าวลือเท็จและทำลายธุรกิจของผู้อื่นมันมีผลทางกฎหมายที่ต้องรับผิดชอบจริงๆนี่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียถ้าคุณกำลังคิดจะโอ ภาษาอะไรที่อาจกระทบคนอื่นลองชั่งน้ำหนักดูดีๆก่อนนะ และนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความถกเถียงบางคนอาจมองว่าการฟ้องร้องแบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเป็นการปิดปากคนที่พูดความจริงแต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมคุณคิดยังไงล่ะ เรื่องนี้สมควรจบด้วยคดีความจริงๆหรือควรเคลียร์กันแบบนอกรอบดีกว่า หรือใครคือคนใกล้ชิดของบอสเอวหวานที่ถูกพูดถึงกันนี้กันแน่และมันจะนำไปสู่การยกเลิกสัญญาหรือไม่มาคุยกันในคอมเมนต์เลยนะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของไฮโซน้ำหวานและคุณจะทำยังไงถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คงต้องรอติดตามบทสรุปของดราม่าครั้งนี้ต่อไปว่าจะลงเอยที่ศาลหรือหาทางออกร่วมกันได้หรือเปล่า